สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ความรักในพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และจิตใจของมนุษย์เป็นสำคัญ ความรักแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือรักแบบตัณหา มีทั้งคุณและโทษในตัวเอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับมนุษย์เป็นอย่างมาก แต่ถือว่าความรักแบบตัณหานำมาซึ่งโทษภัยและความทุกข์ได้มากกว่า เพราะเป็นความรักที่ต้องการได้จากผู้อื่นเป็นสำคัญทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นในคนรัก จึงสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อเป็นการผูกมัดไม่ให้คนรักจากไป แต่เมื่อต้องเลิกลากันไป ก็จะเกิดความเศร้า เสียใจทำให้เกิดการตัดสินใจแก้ปัญหาดังกล่าว โดยลงมือกระทำในทางที่ผิด เช่น ประชดชีวิตในทางที่ผิด ทำผิดศีลธรรมสร้างปัญหามากมาย 2. ความรักแบบเมตตา เป็นความรักแบบพรหมวิหารสี่ มีอุเบกขาเป็นตัวควบคุมอยู่ ย่อมทำคุณประโยชน์ มีความสุขมากกว่าความทุกข์ภัย และเป็นเพราะความรักที่ต้องการให้ในสิ่งที่มีประโยชน์แก่ผู้อื่นเป็นสำคัญ เน้นมุ่งให้ประโยชน์และคุณแก่บุคคลที่เรารัก เป็นรักที่เปิดใจกว้าง เบิกบานผ่องใส เป็นรักที่เกิดกุศลมูล ปรารถนาดีให้ผู้อื่นมีความสุข ไม่ยึดติดในตัวบุคคล ไม่ครอบครอง มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เกิดในครอบครัวที่พ่อแม่เป็นข้าราชการ แต่ตัวเองรักชีวิตอิสระ ไม่ชอบทำอะไรอยู่ในกฎเกณฑ์ เขาประกอบอาชีพอิสระหลายอย่าง เช่น ขายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการแข่งขัน จัดแข่งรถแรลลี่ตามต่างจังหวัด จัดท่องเที่ยว เขา เทรดเงิน คริปโตเคอเรนซี แล้วก็อัด Exchange Currency เป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ ทุกอาชีพเป็นงานอิสระที่ต้องเดินทางตลอดเวลา ซึ่งเป็นงานที่เขาชอบมาก เขาไม่ชอบทำงานนั่งอยู่กับที่ งานที่ เขาทำสามารถสร้างฐานะมั่นคงได้ดีทีเดียว ในขณะที่อายุยังน้อย แต่เขามีเขี้ยวเล็บรอบด้าน แต่ไม่เคยรังแกใครก่อน เขามีคนรักที่อยู่ด้วยกันมา 15 ปี แต่ไม่ยอมมีลูกด้วยกัน เขาบอกเพื่อนๆทุกคนว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนรักของเขา แต่ไม่ใช่ภรรยาของเขา ไม่ใช่แฟน ถ้าใครทักเขาว่า เมื่อไหร่จะมีลูกสักที เขาจะตอบทันทีว่า เขายังไม่แต่งงาน ไม่มีภรรยา จะมีลูกได้อย่างไร เขามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เป็นอย่างดี เขาจะขับรถไปรับไปส่งคนรักของเขาที่ทำงาน ตรงเวลาสม่ำเสมอ ไม่ว่ามีงานอะไร พอถึงเวลา ที่คนรักจะกลับบ้าน เขาต้องเลิกงานนั้นทั้งหมด และรีบกลับมารับคนรักของเขา หยุดทุกอย่างเพื่อไปรับคนรักของเขา มันก็แปลกดีนะ ไม่ว่าจะทำธุรกรรมหรือกิจการอะไรก็ตาม เขาจะพาคนรักของเขาไปด้วยทุกหนทุกแห่งทุกที่ ทุกคนก็งงกับความคิดของเขา ที่เขาไม่ยอมรับว่าตนเองมีภรรยา เขาคิดเพียงแต่ว่าเป็นแค่คนรักเท่านั้น และผู้หญิงเองที่ก็ยอมรับกับสถานภาพเช่นนี้ ไม่คิดว่าเป็นครอบครัว ไม่ต้องการมีการผูกมัดใดๆ เรียกว่าต่างคนต่างพร้อมใจกัน พร้อมที่จะจากกันตลอดเวลา อยู่กันอย่างเป็นเพื่อน ซึ่งเป็นคู่รักที่แปลกมากในสังคมยุคนี้ สวัสดีค่ะ